สวัสดีครับก็มาเริ่มกันต่อแล้วนะครับก็ หลังจากที่ผมนำภาพ การขุด แล้วก็วางตอหม้อทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลักๆนะตอนนั้นเราจะต้อง มาไล่ภาพอีกนิดนึงนะครับก็คือ ในขณะที่ขุด ตอหม้อเนี่ยครับใช้แมคโครขุดเรียบร้อยก็มีการวางระบบ บ่อ เกอะบ่อน้ำดีน้ำทิ้งอะไรเรียบร้อยเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับก็ จะเห็นได้ว่าการเทตอหม้อเพื่อที่จะทำเสาเนี่ยเราต้องหาลายให้ได้ก่อนนะครับหาลายวางผังให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็เทตอหม้อขึ้นมาลอยเหล็กขึ้นมาเตรียมไว้เพื่อที่จะ เทคานบน แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นคานกันดินพอคานดินตัวนี้เสร็จพอทำคานดินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้อง นำหินนำดินมาเห็นไหมครับที่ตามภาพนะครับเสร็จแล้วก็ปรับระดับให้เสมอกัน แล้วก็มีการใช้ตัวบดอัดลงไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ พอบดอัดแน่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะใช้น้ำลดไปประมาณสัก 2-3 วันประมาณนั้นนะก็พอลดน้ำให้แห้งเสร็จให้ระเหยเสร็จเรียบร้อยวางผ้าใบเสร็จแล้วก็วางไวเมดเสร็จถึงจะเทพื้นนะครับพอเทพื้นเสร็จ เราถึงจะมาทำ คานบนที่จะทำเป็นการก่อกำแพงดินนะครับ ต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับ การเทพื้นนะครับก็เทหนาที่10เซนนะครับสเต็ง240ขึ้นไปนะครับเริ่มต้นนะอันนี้ก็คือขึ้นอยู่ที่ เจ้าบ้านนะครับว่าอยากได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้นำมาอธิบายแค่ ในการทำงานของเรานะครับเราทำในรูปแบบนี้ พอเราเทคานเสร็จเอาแบบออกเสร็จเรียบร้อยเราถึงเทเอาดินปรับพอดินปรับเสร็จเรียบร้อยปรับระดับได้เราจะถึง วางผ้าใบวางไวเมดแล้วก็เทพื้นหนา10เซน พอเทพื้นหนา10เซนเสร็จ เราถึงมาทำคานบน อันนี้ชัดเจนนะครับผม พอเราทำในรูปแบบตรงนี้ แต่ก็ลืมบอกไปอีกนิดนึงนะครับก่อนจะถึงตรงเนี้ย เนื่องจากมันมีห้องน้ำ ในตัวบ้านนะครับห้องน้ำในตัวบ้านเนี่ยเราก็จะต้องเทคานตรงนี้ก็คือคานล่างก่อนนะครับคานล่างเทคานล่างเสร็จ แล้วก็ก่อตัวกำแพงขึ้นมาสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำต่อ เสร็จปุ๊บแล้วก็เทพื้น หนา10เซนพร้อมกันทำตัวนี้ก่อนนะครับเทพื้นด้านในเสร็จ แล้วก็ก่อคานขึ้นมาแล้วก็เทพื้นทั้งหมด ทีเดียวพร้อมกัน มันจะแยกรายละเอียดประมาณนี้นะครับถ้าสังเกตมองตามภาพจะเห็นภาพง่ายกว่านะครับบางครั้งเนี่ย ภาพมันมาไม่ทันนะครับการอธิบายก็นำเอาเป็นว่าฟังแล้วก็ นำไปปรับใช้ดูนะครับว่าเราทำรูปแบบประมาณอย่างนี้นะครับ การหาลายหาอะไรพวกนี้เราต้องหาให้ชัดเจนก่อนที่เราจะเทคานกันดินตัวนี้นะครับเนื่องจากเทคานกันดินตรงนี้เพื่อที่จะยกพื้นขึ้นมา30เซน จากพื้นดินนะครับ การยกพื้นขึ้นมาตรงนี้นะครับสามารถป้องกันความชื้นจากด้านล่างได้นะครับผม เราใช้ผ้าใบ ปูก่อนที่จะเทพื้นก็ช่วยได้อีกในระดับหนึ่งนะครับ แต่หลังนี้ไม่ได้ทำวางระบบปลวกไว้นะครับ เจ้าบ้านบอกไม่เป็นไรโอเคเราก็ ป้องกันโดยการ เทพื้นพร้อมกันครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็จะคือเป็นการป้องกันปลวกได้ดีในระดับหนึ่งครับผม แต่ว่าอย่างน้อยก็เราก็ต้องเทด้านนอกไว้บ้างนะครับในประมาณ1ปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาใช้บ้าง ก็ พอเราแกะแบบเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เสร็จปรับพื้นเสร็จ เทพื้นปูนไป เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เนี่ยครับการทำงานก็จะเห็นได้นะครับว่ามันจะต้องมี รูปแบบนะครับ เราถึงจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าก็ ขึ้นอยู่ที่แต่ละพื้นที่นะครับว่าแบบไหนยังไงนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นตัวห้องน้ำก่อนที่จะเทคานล่างแล้วก็ ปรับพื้นทีนี้อัดพื้นนะครับเนี่ยตอนนี้อัดพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเทคานล่างเสร็จเรียบร้อยวางระบบท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นเสา ที่จะเตรียมไว้ด้านในนะครับเห็นไหมครับตัวห้องน้ำ พอเราทำพวกนี้ พอเทพื้นเสร็จเห็นไหมครับนี้เทคานเทคานเสร็จ วางไวเมด พอวางไวเมดทั้งหมดพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยเราถึงเทพื้นโอเคครับ ตอนนี้เทคานเสร็จก็ แกะแบบไปส่งเขาก่อนนะครับ <laughs> เช่าแบบเข้ามา พอเช่าแบบเข้ามาแล้วเริ่มแล้วทีนี้ขุดกระจุยกระจายครับผมเอาแมคโครช่วยได้นิดนึงก็ ต้องใช้คนด้วยนะครับเพราะว่า เทคานเข้าไปแล้วไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวทีมงานจัดให้โอเค นี่ครับคานห้องน้ำ อธิบายไปหมดแล้วภาพเพิ่งมานะครับนี่ครับเสร็จแล้ว <laughs> ก็ปรับพื้นเสร็จนะครับ เตรียม เทพื้นอย่างเดียวแล้วทีนี้ กว่าจะอัดกว่าจะอะไรนะครับอันนี้ก็แบบด้านข้างเนี่ย เราต้อง ใช้ประมาณเหล็ก 4x2 นะครับมาทำเป็นกรอบข้างขึ้นมา ทำเป็นระดับเพื่อที่จะเทพื้น10 เซนครับ หาลายให้เรียบร้อยนะครับ รูปแบบการทำงาน
Cô mà cô ta được mà chặt thật là bạn nhà sư là chặt thật. Có ngọc chạy của chặt thật. Gấp nó cao cái chỗ gấp nó cao cái bao tô tới rồi.
ตักเตยตักวัด
Tôi tắc tôi chắc cao được lâu rồi.
ไอ้เตยตั้งสว่างนะ ตักวัด
Có số hay là có số cho nó không nhịp đâu.
พอเทพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เราได้ผูกเหล็กเตรียมมาไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะทำการ เทเสาต่อไปนะครับ พอเราเทเสาเรียบร้อยแกะแบบเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเทคานบนนะครับก้อนดินตัวนี้นะครับเราก็สั่งมานะครับเพื่อความรวดเร็วเราไม่ได้มาปั้นเองนะครับมันจะช้านะครับ เจ้าบ้านไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับก็คือ เพื่อที่จะเร่งทำบ้านนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเจ้าบ้านก็เลยหาวิธีอยากได้เร็วก็เลยปรึกษามานะครับผมก็เลยไปสั่งก้อนดินมาให้ พอสั่งก้อนดินมาปุ๊บ เกี่ยวกับการวางงานนะครับเราเทแบบตั้งแบบเทเสาเรียบร้อยเสร็จแกะแบบเทเสาออกเสร็จเราเทคานบน เทคานบนเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราเตรียมก่อแล้วนะครับเพราะว่าก้อนดินเรามาแล้วนะครับอันนี้คือการทำงานที่ถึงจะต้องบอกนะครับการวางแบบรูปแบบนี้นะครับ มันจะทำงานเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเราทำงานตามขั้นตอนเลยนะครับไม่ต้องมารอวัสดุอุปกรณ์นะครับ พอเรา ทำตามที่ผมได้กำหนดไว้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเริ่มก่อได้เลยนะครับงานจะเร็วมากเลยครับผมเพราะว่าวัสดุมารอก่อนที่เราจะเริ่มทำงาน การวางแผนในเรื่องพวกนี้นะครับสำคัญครับผม และจะทำบ้านเร็วมากนะครับ วัสดุพร้อม เทแบบเรียบร้อย ทรงแบบ เช่าแบบเทคานบนมาต่อนะครับหลังนี้จะแตกต่างนิดนึงนะครับเนื่องจากเราจะประหยัดก้อนดินนะครับ การคำนวณก้อนดินก็คือเราจะรู้เลยนะครับว่าหลังนี้ใช้ก้อนดินกี่ก้อน แล้วอยากจะทำในรูปแบบไหนนะครับเจ้าบ้านอยากลดปริมาณก้อนดินนะครับที่เราจะซื้อมานะครับ เราก็เลยใช้แบบสูงที่50เซนนะครับ แบบเทคานก่อกำแพงดินเนี่ยสูง50เซนนะครับก็เช่าแบบมาแล้วก็เทแบบด้านบน50เซนปุ๊บเท่ากับเราก่อขึ้นอีก2เมตร50ประมาณนี้ครับผม ก็2เมตร50ตรงนี้นะครับก้อนดินทั้งหมดหลังนี้จะอยู่ที่ 1,600 กว่าก้อนนะครับประมาณนี้ครับผม เนื่องจากมีช่องแสงแล้วก็มีประตูมีอะไรตามที่กำหนดออกมานะครับเราก็ มีการคิดคำนวณก้อนดินทั้งหมดนะครับ
วันนี้เทคานบนอยู่
การคิดคำนวณก้อนดินตรงนี้นะครับ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราต้องการ ความสูงของกำแพงที่เท่าไหร่ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะติดตั้งนะครับถึงจะกำหนดได้นะครับ ผมต้องจี้เจ้าบ้านอย่างเดียวนะครับว่าอยากได้อะไรยังไงให้จบนะครับผมเป็นคนแบบนี้ครับผมจะต้องคำนวณให้เสร็จเลยนะครับว่า ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างเนี่ย มันมีติดปัญหาอะไรยังไงอยากเพิ่มตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า พอเวลาที่เราทำไปแล้วเนี่ยเจ้าบ้านจะเพิ่มตรงนั้นจะเพิ่มตรงนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์มันจะต้องมีเพิ่มมีลดนะครับเพราะว่า เรากำหนดไม่ถูกตั้งแต่แรกอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับหลังนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผมจี้ตรงนี้ไปเรียบร้อยเจ้าบ้านก็ วัดขนาดประตูมือสองหน้าต่างมือสองที่เขาจะต้องการติดตั้งมาทั้งหมดให้เราก็คำนวณก้อนดินมาได้เลย หลังนี้ก็จะก่อเร็วมากและเราก็ จะรวบรวมการคำนวณทั้งหมดให้ตรงตามที่เจ้าบ้านต้องการนะครับ เพราะว่าการเฉลี่ยก้อนดินทั้งหมดเนี่ย เราจะคำนวณจากวัสดุที่ติดตั้งนะครับแล้วเราจะรู้ว่าใช้ก้อนดินกี่ก้อนครับ ในขณะที่เราเทคานนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เราก็จะทำกำแพงโชว์นะครับเป็น3ช่องนะครับ กำแพงโชว์ตรงนี้ก็ตามแบบที่เจ้าบ้านต้องการเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นงานปูนนะครับมันก็จะรวดเร็วกว่างานดินมากครับผม เพราะว่าเราทำด้านนู้นก่อนที่จะมาทำก่อกำแพงนะครับมันจะควบคู่กันไปเลยครับผม ขนาดว่าคุยกันหมดแล้วนะครับก็ยังมีจุดที่เพิ่มมาอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางลาดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตามเก็บเงินทีหลังครับผม <laughs> โอเคครับอันนี้เป็นแค่การหยอกล้อเล่นๆนะครับขำๆครับผมสวัสดีครับ